เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ตัวเฮียบินได้
มาต่อกันเลยครับกับ Mega Man 8 part ที่สองนะครับกับกระผมนะฮะ Domies Gaming นะครับรับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะฮะ part แล้วนะครับก็เล่น Grenade Man ไปนะฮะ part นี้ก็ต่อด่านนี้เลยครับ Frost Man มาเลยเออ I'm Frost Man ตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอครับ น้ำแข็งอีกลูกันเลยทีเดียวเออนี่เข้ากับฤดูตอนนี้เลยครับหน้าหนาวนะฮะมาพร้อมใกล้ปีใหม่แล้วด้วยครับหิมะไม่ต้องลงครับ นี่ไงพูดถึงก็มาเลยหิมะเอ้ยเพนกวินไปอย่าอย่าไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่า part แล้วเราซื้อ buster ใหม่มานี่หว่าเออเอา Arrow Shot มาโอเคตามนี้เลย test แบบ test ก่อน test ก่อนอ๋อนี่ไงนี่ต้องใช้อันนี้เลยล่วงไปเยี่ยมกระโดดไปเอื้อเอื้อเละโอ้ยังไงไอ้นี่ไปไปทั้งหัวทั้งตัวเลยเอ้ยกี่โดนดอกหนึ่งอ่ามาตรงนี้ลิฟต์ครับไม่มีออยแน่นอนครับมีแต่ลิฟต์อ่ะมามีค้างคาวมาค้างคาวไปไปให้หมดเอ้ยเราของใหม่ดีกว่าเอา Flash Bomb มาเอออืมมีพลังเก็บด้วยนะไม่ต้องกลัวว่ามันพลังจะหมดไวเอาวืดเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโดนโดนล้อมเอ้ยยังกระโดดออกมาได้โอเคไปต่อเอ้ยตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวมีสเก็ตให้ใช้ด้วยอ่าเยี่ยมไปเลยสเก็ตอืมมันต้องมีแน่ๆเลยตรงนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆเออเอ้ยแพนกวินไปไปไปเออจับเอ้ยอ๋อเขาบอกให้กระโดดไปโอ้ยไอ้นี่เออเออเลือดเลือดเก็บเลือดก่อนเอ้ยอย่าตกอย่าตกอืมเลือดไอ้สไลด์เขาบอกให้สไลด์กระโดดจ้ำจ้ำเนี่ยเออเออโอ้ยเกือบอุ้ยโดนโดนตัวมันไม่โดนระเบิดมันเออเออปล่อยไปปล่อยไปเอ้ยไอ้กระต่ายกระต่ายอย่ามาขวางทางกระโดดเออไอ้ขบวนขบวนมีน็อตอืมได้อยู่กระโดดอีกเอ้ยประตูประตูเอ้ยอย่าโดนโอ้ตรงนี้อ่ะไปเลยไม่ไม่ตกแน่นอนโอ้ไปกระโดดอืมโอ้ยน้ำไอ้น้ำน้ำอุ้ยโอ้ยเสียวเลยกูเออยิงยิงก่อนเอ้ยระเบิดอย่าปล่อยระเบิดอืมจำกระโดดมันก็จำอยู่นั่นแหละอ่ะโอ้เปิดประตูเอ้ยลงมาโอ้ยเลือดทั้งนั้นเลยอืมเต็มเต็มอย่าลืมนะตอนนี้เราเหลือไอ้สไลด์ไอ้ให้กูไอ้กูพูดบ้างเอ้ยโอ้ยโอ้โหมันมาไวมากเลยไม่ธรรมดาเฮ้ยเออสไลด์โอเคจำกระโดดกระโดดจำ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 ข้างล่างมีน็อตอืมได้อยู่สไลด์โอ้โหมันจำทั้งทั้งจำทั้งสไลด์โอ้โอ้โอ้ยสมองกูไปไม่ได้อุ้ยก้อนหิมะก้อนหิมะทะลุไปทะลุอืมกระโดดหน่อยสร้างงานศิลปะงานอาร์ตโอเคโอ้โหแค่นี้อีกเหรอเนี่ยกระจอกมากเลยอ่ะไปไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ไม่เท่าไหร่มาเลยดิพร้อมเราพร้อมเสมอมาตรงนี้นะก็เป็นเมืองยามค่ำคืนนะครับหิมะยังตกอยู่เหมือนเดิม ไอ้นี่ก็ยังอยู่เอ้ยเอ้ยมันตั้งปะโอ้โห high speed จะเน็ตเลยมึงเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอัดโอ้ยก้อนน้ำแข็งมาจากไหนวะอ๋อไอ้ตัวนี้อืมไอ้ตัวนี้ตัวต้นเหตุครับต้องจัดการมันล่วงมาซะบึ้มเอ้ยมีเลือดให้เก็บด้วยเก็บเลือดก่อน โอเคเอาสักหน่อยยังดีก้อนเล็กๆอู้อันนี้ก็ยังมาอยู่ ไป มาไหมมาไหมกระโดดกระโดดอ๋อเออหลบได้หวายกระจอก ตรงนี้รอเมกาบอล กระโดดว้าเออยังได้อยู่ อืมขึ้นไปเก็บน็อตอืมเก็บไว้ตุนตุนของตุนของเออยังรอดได้ ปิ้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังโดนเลือดเลือดอืมอันนี้จัดจัดการตัวนี้ก่อนกระโดดได้ก็เอาเลยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มปุ๊บเอ้ยไปเออเออยังได้ไปโอ้ยอืมเจ็บเจ็บเจ็บก็เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้ไม่ธรรมดาต้องสไลด์ให้ไวอ้ออ้อ พร้อมกระโดดเอ้ยเอ้ยขบวนมีเลือดนี่หว่าสักหน่อยสักหน่อยโอ๊ยเออเอ้ย จับจังหวะดีก็กระโดดเข้าไปเยี่ยมอืม ยังได้อยู่โอ้โหอ่ะไปเข้าตรงนี้ ข้างล่างนี้มีทางลงไปแต่ว่ามัน มันจะทำลายไงวะเนี่ยเออช่างมันเถอะไปดีกว่าขึ้นไปขึ้นไปขึ้นข้างบนอ่ะ ไอ้นี่มาเอออุ้ยนี่มาอย่ายิงมานี่เลยแต่หัวหัวหัวไปด้วยหัวไปด้วยโอเค แล้วกูจะกระโดดไปยังไงเดี๋ยวก่อนรอแป๊บอืมเอาสิบเก้ามาก่อนเอ้ยเอาไม่ เหลือเอาใช้ไม่ได้อ๋อมาอยู่บนก้อนน้ำแข็ง แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยอ๋อต้องใช้นี่ Flash Bomb ทำลาย แล้วก็กระโดดขึ้นไปนะฮะ ขบวนตัวนี้มีน็อตน็อตแช่แข็งอยู่เออต้องเก็บอย่าอย่าปล่อยไว้ ปิ้งเออขบวนมีไอ้ hard hat อยู่เออไอ้ hard hat ใช่ไหมแป๊บหนึ่งเออเออเออโอ้โห อือหือแล้วกูจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ปล่อยมาแหละอืมไปหมดเลยเลือด ขบวนก็มีเลือดให้เก็บด้วยนะฮะอ่ะปล่อยเออไปไปทั้งหัวทั้งตัวเลย ป่าตรงนี้เอ้ยอะไรอ่ะ ปล่อยควันไอ้ตัวนี้ปล่อยควัน ปล่อยควันปล่อยแสงสีอย่ามันมองไม่เห็นเออไป ตรงนี้อะไรอ่ะโอ้มีลิฟต์อีกแล้วอ่ะลิฟต์ อืมค้างคาวมาอีกแล้วค้างคาวมาอีกแล้ว อ๋อเอออืม เรื่อยๆหลบไปเรื่อยๆหลบไปเรื่อยๆเออเรียบร้อยโอ้เมื่อกี้นี้อย่างไวเลยอือหือไปบอลแล้ว โอ้ย อือหือมีก้อนน้ำแข็งรูปตัวเราด้วย มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันเดินมาแล้วเออทุบทุบ ทุบอืมขู่เหรอมันเล่นขู่อย่างนี้อย่าคิดว่าเรากลัวเรามี Flash Bomb ฮะมันกลัวอ๋อกระโดดสไลด์อืมยิงเลยยิงยิงโอ้ยโอ้ยมาก้อนน้ำแข็งเออสไลด์ก่อน เอ้ยเอออันแน่อย่าแสบตาแสบตามึงสไลด์เอออืมปล่อยอุ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเข้ามาใกล้เอ้ย โอ้ยเอ้ยปล่อยปล่อยก้อนน้ำแข็งมาเว้ยข้างบนอืม เอาเลยเอาเลยยังไงอ่ะโอ้โห ก้อยเนี่ยอ๋อเอออืมโอ้ยโอ้ยอ้าวตาบึ้มแล้วเว้ยโอ้โห เออ อือหือยังได้อยู่ มาขอพลังหน่อยละกันมา เก็บลูกนี่ด้วยต้องเก็บให้ครบสี่ลูกนะฮะ ปิ้งอืม รู้สึกว่าจะเป็น ไอเวฟ นะฮะ ไม่ใช่ Honda Wave นะ Honda Wave นี่โคตรเก่าเลยอ่ะ You beat Frogman you get I Wave โอเคไปไปไป อย่าช้าครับให้ไวเลยต่อตาต่อไปเลยครับเทนกุแมน
I'm Tenguman.
อือวันนี้เราล่องลอยบนฟ้านะฮะ เออลมแรงลมแรงครับตอนนี้แล้วตัวอะไรอุ้ยอืม ไปไปไปอุ้ยนกอือนกนกบินมาอุ้ยมีมีแท่นระวังแท่นแอดแท่นนี่ตัวดีเอ้ยโหปล่อยตัวคาแท่นมาอย่างเพียบเลยโอ้โหเยอะเยอะเยอะเราโดนล้อมแล้วโดนโดนหวานล้อมอุ้ยโดนอือมาปล่อยไว้อย่างเยอะเลยปลาอย่าอย่าอย่าเล่นเอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งล่วงโอเคพร้อม หนึ่งเออเร็วๆให้ไวให้ไวเขาบอกมีน็อตได้อยู่ไปต่อเลยตรงนี้ยังไง อ๋อให้ขึ้นนี่ อ๋อไปฟองน้ำโอเคขึ้นขึ้นขึ้นฟองน้ำนี่เป็นแบบว่ามีน้ำหนักเบาครับสามารถลอยได้ เอ้ยระวังอย่าโดนอย่าโดนไอตัวนี้ไอตัวหนามนี่เดี๋ยวฟองแตก เออขึ้นแล้วอืมปิ้งโอเคขึ้นได้ยังง่ายๆอยู่ตรงนี้เอ้ยนี่ตัวเฮียเนี่ย ว้าหน้าตาดีแบบว่าอาปากรอรับบัตเตอร์อืมแต่เราไม่ยิงตรงหน้าเรายิงตรงหลังมันนกอืมนกนกไปให้หมดไปให้หมดรังเลยเอ้ยเอ้ยมาอีกแล้วเอ้ยมาอีกแล้วเอ้ยหลบก่อนเอ้ยคือเหี้ยเกือบตกโอ้ยไปดีกว่าโอ้โหกระสุนมันอย่างเยอะเลยกระโดดอ๋อเออโอเคตรงนี้ ยังไง อ้าวลัส แปลงเป็นลัสเจ็ตอืมลัสเจ็ตนี่คลาสสิกเหลือเกินมา โอ้โหตอนนี้บินเลยสู้กันเลยไฟกันอย่างงี้โอ้ยโอ้ยปล่อยเหี้ยอะไรมาโอ้ยโดนโอ้ยเอ้ยตัวนี้อืม เออเออปล่อยลงไปเอ้ยอะไรอะ เอาตัวอะไรดีเอาเอาบีทมาดีกว่าอ่าบีทบีทเอออืมชาร์จเต็มเต็มก่อนแล้วปล่อยให้มันจิกจิกอุ้ยมังกรโอ้ยมังกรอุ้ยมังกรมันมามาได้ด้วยเหรอเนี่ยเออไปไปทั้งหัวทั้งตัวเลยมึงเออยิงหัวมันต้องยิงหัวมันต้อง headshot มันเออเออโดนนกจิกเมื่อกี้อืม ยังไงมามาอีกแล้วโอ้ย อืม ยังหลบได้ครับหลบกระสุนมันได้อยู่ ยังไงมาอีกแล้วเอาตัวอะไรดีเอา ตัวนี้กว่าอ่ารัดนี่แหละเออ ตรงนี้เออ ไอ้มามามาอีกแล้วลงไปล่วงไป ทากาศมาจะมากี่ลำกี่ลำเราทำลายให้หมดเออไอตัวอีกตัวหนึ่งรอดเอ้ยมาโอ้โหนี่มาสองมาควบมาควบอีกตัวอันนึงปล่อยไปดีกว่าไปเออเออยังหลบได้ มาต่อเลย อืม มันยังไม่จบครับมันยังมีต่อมามาอ้าวแล้วบีกูหายไปไหนแล้ววะเออหลบหลบอุ้ยอุ้ยมีตัวปล่อยควันใหม่กะ อย่ามาปล่อยควันติมันมองไม่เห็นเออนี่มาไปให้หมดเลยอืม เอ้ยนั่นอะไรอ่ะอุ้ยเอ้ย hard hat hard hat อืมอุ้ยหุ่นตัวเพิ่ม บีอุ้ยป๊อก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 ต้องเก็บป๊อกก่อนมีหนึ่งตัวแล้วตอนนี้เอาอืมเอาตัวปล่อยระเบิดมา ธรรมดามันจะปล่อยของอะวันนี้ปล่อยระเบิด <laughs> โอ้ยโอ้ยต้องเป็นโดนหลายรอบจังวะเอ้ย อ่าอย่าอย่าพูดเพลินไอ้ข้างล่างป้อมปืนป้อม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 ปืนป้อมปืนอย่าอย่าได้อย่างนี้ อ๋อชาร์จอืม เออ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 อุ้ยโดนอีกแล้วอืม เออ อืมอุ้ยโอ้โหนี่มันไม่โดนหลายรอบจังวะเอ้ยอ้วโดนอีกแล้วโอ้ยนี่โอ้ยคู่เลยเอ้ยเลือดเมื่อกี้เห็นเลือดแบบๆเลือดอยู่ไหนวะอ้าวหายกำโอ้ แล้วกูจะรอดไหมเนี่ยอ่าข้างบนนี้เอออืมมันปล่อยมาปล่อยนกมาปล่อยนกนี่เข้ามาในฐานมาแล้วเนี่ยโอเค มาอีกมีอีกไหมข้างบนนี่โอ้ยมีน็อตอยู่เว้ย มันต้องทำไงไม่รู้ ปล่อยไปค่อยเก็บอ่ะตรงนี้ก่อนป้อมอุ้ยโอ้ไอตัวนี้อืมไอตัวนี้ภาคสองนี่จะจับกันได้ ลูกส่งมันจะคล้ายเลือดโอ้ยต้องการเอ้ยอันนี้เอาอะไรมาดี อ๋อโอ้ยปล่อยลำแสงมาต้องเจอ Flash Bomb เอ้ยไม่โดนโอ้ยอืมปล่อย อ้าวมันไม่โดนวะ ปล่อยอ้าวมันไม่โดนวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีความผิดพลาดปกติแน่ๆเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ความจริงมันต้องใช้ Flash Bomb นะอันนี้แต่ไม่เป็นไรมากูใช้นี่ก็ได้วะ บัตเตอร์ก็ได้บัตเตอร์ก็ได้มา อ๋อปล่อยลำแสงปล่อยลำแสงพี่ขาอุ้ยนี่โอ้ยปล่อยไปกระสุนด้วยเว้ยปล่อยกระสุนก็เป็นเหรอเนี่ยโอ้ปล่อยกระสุนมาอ๋อ โอ้ยเหลือเหลือแต่เครื่องมาแล้วเหลือแต่เครื่องมาแล้ว เออพังแล้วไปไปไปเออไปต่อเลยครับตอนนี้โอ้ยน็อตอืมมีกี่ตัวแล้ววะเดี๋ยวดูก่อน มีแปดตัวนะครับตอนนี้โอเค ต่อเลย ลองลอยลองลอยก่อน อ่าลงลงลงเราจะทำการลงจอดนะครับตอนนี้ เอาถึงแล้วลงจอดลงจอดลงจอด ปิ้งไปต่อเลยตรงนี้อ๋อเป็นฟองน้ำนะฮะ ปิ้งขึ้นเออโอ้หลบหลบหลบด้วยหลบหลบโอ้ โอ้โอ้ต้อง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 ลอยตามมันเออเออไม่ต้องตามมันก็ได้มั้งเออขึ้นขึ้นไปเรื่อยขึ้นขึ้นเร็วๆหน่อย มีลมเป่าไหมไม่มีลมด้วย ไอ้ข้างบนนี่ลมแรงแน่ๆกูว่า ตรงนี้ยังไงโอ้โอ้โอ้ยเฉียดเฉียดเฉียดไปต่อโอ้สบายครับ ไม่ขนามือหรอกฮะไปขึ้นปิ้งอืม นกมาอีกแล้วไอ้ตัวนี้อีกเออ กระโดดอืมเลือดไปเก็บเก็บยาข้าทาง เออเออตกอีกแล้วห่วงน็อตอีกแล้วกู มาเลยดิพร้อมเราพร้อมเสมอ มาต่อตอนนี้เหลือศูนย์ตัวอีกแล้ว อันตรายเหลือเกินอ่า มันจะตายตรงนี้บ่อยๆแต่ตรงนี้มันยากอะอ๋อกระโดดได้อยู่กระโดดกระโดดเอ้ยรอดีกว่าวะ รอจังหวะก็รอจังหวะอย่างนี้เออต่อได้ เออ เอ้ยตกอืมแล้วไม่บอกว่ามันมีแท่นที่กูเหยียบ โอ้ย continue continue โอ้เลือกตรงนี้เลย มาเอาใหม่ เราชอบตรงนี้ครับมันหนุกดี เออ มาเอาใหม่เอาใหม่เออ มีนกกี่ตัวมีเครื่องบินกี่ลำเราไม่สนนะฮะเรากำจัดได้หมด ตอนนี้เหลือสองตัวเหมือนเดิมนะฮะน็อตเก้าตัวเอ้ยเอาตัวอะไรดีเอาเออ รัดรัดบีบีดไม่บีบีดบีดบีดเออรัดก็ได้วะแม่งเออไม่มีบีดเออ ชอบบีดมากกว่าชอบนกมันอ่ะเออ เอาเก็บเลือดโอ้ยนกอืม บอมปืนข้างล่างจัดการบึ้มซะ ตรงนี้มีที่แท่นปล่อยแท่นปล่อยปล่อยเหรอจะปล่อยเหรอไอ้นี่ปล่อยตัวอะไรเดี๋ยวปล่อยตัวแต่เหลือแต่หัวมาอืมมาขึ้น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  โอเคเอ้ยบีดบีดเมื่อกี้บีดเห็นบีดบีดบีดมาบีดเออบีดเออ อืมเอาบีดมา เออขาขาไอ้เลือดเก็บก่อนอ่าไปตรงนี้เข้าฐานมาแล้วเข้าฐานมัน ฐานฐานฐานอืมปล่อยชาร์จ มาอีกมาอีกไหมมาอีกมาอีกดิ นี่ไงปล่อยเออ เอออืมยังได้อยู่เอ้ยที่โดนอยู่ เลือด ปิ้งข้างบนข้างบน เอาละถึงฐานแล้ว ตอนนี้แหละ อืมจัดจัดมันจัดมันตัวนี้ damage แรงอยู่ อุ้ยโอ้โห แรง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 อ๋ออืมลำแสงปล่อยลำแสงเหรอ อ๋อกระสุนเออ จิกมาเลยลูกพ่อจิกมาเลยจิกมาเลยจิกมาเลยเออดีมากเห็นไหมแป๊บเดียวจบเลย ไปต่อ ไม่ไหวไม่มีน้อยให้เก็บนะเมื่อกี้เก็บไปแล้วมา อ่าลงจอดลงจอดอ๋อปิ้งไปต่อสไลด์เข้าไป อ่ามา ลองลอยต่อเมื่อกี้ไม่โดนนะฮะก็ก็คงไม่โดนเหมือนเดิมแหละมันง่ายตรงเนี้ยอ่าขึ้นไปขึ้นไป อ๋ออู้เออยังได้อยู่ยังหลบได้อยู่ อืม ยังไงยังไงโอ้ โอ้ลอยลอยทางนี้เอออย่าอย่าอย่าลอยเพลินอย่าโดนเออไม่โดนครับสบายขึ้นมาเออมาต่อตรงนี้เลยเมื่อกี้นี่พลาดอย่างแรงเลยอืม กระโดดอืมอันนี้กระโดดเองก็ได้ตรงนี้กระโดดขึ้นไปขึ้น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 สิครับเออได้มา ตรงนี้กระโดดงอบนี่ตรงนี้นะเราพลาดเราพลาดตรงนี้ไปน่าเราต้องค่อยๆเดินครับเอออ้อโอ้ตรงตรงนี้เพียบเลยแท่นอ่ะเลือด เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอเคอืมยังได้อยู่อืมไปจบแล้วมั้ง บอสแล้วบอสแล้วโอเคบอสอืมเอาอะไรมาเอาไอเวฟมาขวดน้ำแข็งนะฮะตรงนี้ มาพร้อมแล้ว ถึงแท่น อืมลา ประลอง
I'll take on you. Be ready.
พร้อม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 ตลอดอะครัว อ่ะมาขอเท่หน่อยอืม ความจริงตัวนี้เป็นยุงนะเนี่ยอืมนี่ขอบอกไว้ก่อนเก็บความรู้เอ้ยอะไรอะ โอ้โหโอ้ยมันมันเล่นลมอย่าเอาอย่าเอาลมอย่างนี้ โอ้ไม่โดนเลยยังไงโอ้ยเอาล่วงอืมมันเล่นรอบเดียวมันเอากูตายเลย มาเอาใหม่ เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยตัวเนี้ยอันตรายอยู่ไปเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้นี่แสบไอ้นี่แสบ
Kid, you're almost not worth the effort.
เมื่อกี้นี่เพลินไปหน่อยโทษโทษไป รอบนี้กูไม่ยอมแล้ว โอ้ยโอ้โหมันขนาดมันแค่ลอยไปลอยมาเอ้ยอืมต้องโอ้นี่โดนโดนโดนแล้วโดนแล้วต้องใช้ใช้น้ำแข็งพวกนี้ เออโอ้โหโดนโอ้โหโอ้ยโอ้โหมันเล่นทุบอย่างนี้เลยอือหือไม่ธรรมดาตัวนี้ ยังไง เออโดนแล้ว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 โอ้ยเกือบไปเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อ่ะบอลลงมาอย่างนี้ก็เสร็จดิเสร็จดิเออตอนนี้เหลือสิบอันแล้วยังไง โอ้หลบสไลด์มึงลงมาลงมาเออลงมา ปล่อยท่าอะไรมาโอ้ลมอีกแล้วตัวท่านี้อีกแล้วเกือบไปมึงอยู่ไปอยู่อยู่กลางๆอยู่กลางๆไว้อยู่กลางๆไว้อีกรอบเดียวมึงตายเออ
It's regretful.
ตัวนี้มันร้ายมากเออ เออ มาขอพลังหน่อย ปิ้งไป เฮ้ย กูเหนื่อยจริงด่านนี้ You beat Tengu Man you got Tornado Home อ๋อเป็นลม Welcome back ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะฮะ มาขอซื้อของต่อ เราซื้ออะไรดีตอนนี้อืมเอาเป็นอะไรดีเอ่ย มีอยู่น็อตอยู่เก้าตัวนะครับอืม Energy Balancer อืม Exit Step Booster อันนี้คือแบบว่าปีนบันไดได้เร็วขึ้นนะฮะ Auto Shot ยิงอัตโนมัติ Power Shield Spare Extra มันยังไม่มีของที่น่าซื้อครับตอนนี้โอเคยังไม่ซื้ออะไรนะฮะโอเคครับ part นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ครับ part หน้าครับสนุกแน่นอนครับสวัสดีครับ อ่ะก่อนอื่น Good luck Mega Man.